สวัสดีครับผม นี่นะเราจะมา bike check เจ้าของช่องกันนะว่ารถเขาเนี่ย ประกอบอะไรนะครับ ใช้อะไรบ้างนะครับมาเอาชิ้นแรกเลย เฟรมครับผม เฟรม Subrosa Thunder Beast นะ อันนี้เฟรมยี่สิบเอ็ดนะ chainstay สิบสามจุดห้านะครับ เฟรมยาวยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็น ดำเดิมนะ สีดำเดิมๆเลย ไม่มีอะไรแล้วก็แปะติ๊กเกอร์นะครับ ตัวนี้นี่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่นี่นี่ส่องเห็นปะวะ นี่นี่ <laughs> โลโก้อยู่ตรงนี้ครับ อ่าเนี่ยโลโก้ Subrosa นะ แล้วก็ตรงนี้นี่นี่ เนี่ย Subrosa อ่านะครับ เป็นโลโก้แบบ ซี เอ็น ซี มาเลยนะครับ อ่า ต่อมาผมเป็นชุดเบาะนะครับ หลักอาเนี่ยของอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แต่ซื้อมาขัดเงาให้เป็นสีเงินเงิน polishine และเงาเงาอย่างนี้ ก็คือขัดเงาเอง เบาะนี่ก็ Subrosa Medley นะ Gucci Gang นะ สามสี เอ้ยสองสีอะไร <laughs> ต่อมานะครับ ชุดตะเกียบครับผม ตะเกียบนะของแลน Twin Perk นะครับ อันนี้เป็น chromoly offset สามสิบมิลนะ อ่า ต่อมาเป็นชุดช่วยคอนะครับของ Merit นะครับ เป็นฝาสูงนะ ตอนแรกใช้ของ Shadow นะ แต่ว่าเปลี่ยน เอาฝาสูงมาใช้แทน นะครับ ชุดต่อมาเป็น stem นะ Shadow Odin นะครับ นี่คือ Shadow Odin นะ ตอนแรกๆเนี่ยมาเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เอาไปขัดเงา แล้วก็ขัดกระดาษทรายไล่เบอร์ฮะ มันก็จะเงาแวบๆนะ แต่ลองดูข้างล่างเนี่ย เงา เงากระจกเลย ชุดต่อมานี่เป็นแฮนด์นะ แฮนด์เป็น Subrosa Willy Cloud Bar นะครับ วี สอง ตัวนี้ ความสูงมัน แปดจุดห้า นะ chromoly สีโครเมียมนะ ต่อมาเป็นปลอกแฮนด์นะปลอกแฮนด์ Subrosa Griffin นะครับ ของ Mark Burnett Signature นะตัวนี้นุ่มฮะแต่เวลาใส่แนะนำให้เอาโลโก้เนี่ยออกไปทางด้านด้านที่แบบไม่ค่อยได้จับนะครับ เพราะว่าตรงโลโก้เนี่ยมันจะลอกก่อนเลยอย่างแรก ก็เลยต้องเอาด้านท้ายมาใส่แทนนะ นะ bar end นี่เปลี่ยนเป็น Subrosa บิดชินนะ bar end เป็นอลลอยนะอลูมิเนียม สวยดี หายากด้วย ต่อมาผมเป็นชุดล้อครับ ชุดล้อหน้า ตัวยางเนี่ยหน้าหลังเนี่ยเป็น Fitbike นะ Fitbike อ่า เอฟ ยู นะครับเนี่ย Fitbike Co นะครับ เอฟ ยู ตัวที่แบสซิมใช้ นะ ขอบล้อหน้านี่เป็นของ Odyssey นะครับ Odyssey Hazard นะครับ ตัวนี้ขัดสีแล้วก็ปัดเงาเช่นกันนะครับ อ่าก็คือ hub guard ซ้ายขวาได้เป็น G Sport ทั้งคู่นะ จะเย็นๆหน่อย ชุดดุมหน้านี้ไม่ใช่ Odyssey นะ ผมตัดติ๊กเกอร์มาแปะเฉย <laughs> เป็นของ Eastern Venus นะครับ ตัวแต่งแกนกวงนะครับส่องเข้าไปเป็นแกนกวง แกนกวงนะ เออ เป็นดุมโคโมแกนกวงนะ ก็ตัวนี้เบามากประมาณสองขีดเลยมั้งน้ำหนัก นี่ขนาดไม่ไม่ไทเทเนี่ย แล้วก็ peg เป็นเขานะเขา butter peg นะ ตอนแรกจะเอาเป็นเฟเดโรแต่ว่าหมดมันของหมด <laughs> ก็เลยจัดเป็นเขาแทน มาชุดต่อไป นะครับ ชุดบันไดนะ Hershey Hershey BMX นะ จริงๆมันเป็นของ Flatland แต่จริงๆแล้วตอนเขาขายเนี่ยเขาระบุอยู่ว่าเป็น street flatland park ใช้ได้หมดนะ เพราะว่าบันไดมันแข็งแรงทนทานเบา แล้วก็ทรงมัน slim นะ ดอกนี่น่ากลัวอยู่ <laughs> ดอกก็จะคมๆหน่อยฮะนะ ส่วนชุดขาจานนะเป็น Subrosa Big Bitchin นะครับ สีโครเมียมนะ ความยาว หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลนะครับผม Subrosa Bitchin Big Bitchin โซ่ Shadow Interlock Supreme นะครับ นี่โซ่ที่หนาที่สุดในโลกในตอนนี้นะของ BMX หนาจริงๆ ถ้าเทียบกับโซ่ข้อปกตินี่คนละเรื่องเลย แล้วก็ใบจานนี่ Subrosa Bandit นะครับ ยี่สิบห้า ฟัน ล็อกสีปัดเงาเช่นกันนะ แล้วก็เนี่ยนะครับ Subrosa Big อ่า Subrosa Bitchin นะ Mid บี บี ยี่สิบสอง มิลนะครับ ตรงรุ่นตรงรุ่น ตรงรุ่นกับขาจานเลยครับ มาส่วนของล้อหลังนะ ล้อหลังครับ คนถามมาเยอะมากว่าดุมนี่ของอะไรฮะ นี่เป็นดุมของ Revolution นะ เป็นแบรนด์ไต้หวัน ซึ่งสเปคเนี่ย แบบโคโลนีวัตเลยนะ ก็คือ หกฟัน ร้อยยี่สิบ point นะ เสียงก็จะ หวานๆ นิ่มๆ ถี่ๆอย่างเงี้ยนะ แกนกวงเหมือนกันนะตัวนี้ อ่า แกนกวง ส่วนชุดล้อหลังนะ เหมือนกับล้อหน้าครับ แต่ว่าขอบล้อเนี่ยเป็นของ Alienation นะ Alienation Black Sheep นะตัวนี้ ก็คือใช้ใช้ไปก่อนนะ รอมีงบแล้วค่อยเปลี่ยนเป็น Shadow Touch ส่วนเป๊กหลังนี่ไม่มีอะไรมากครับ Odyssey พี ซี นะ เป็นพลาสติก เป๊กพลาสติกแกนโคโม ยาว สี่จุดเจ็ดห้า นิ้ว hub guard G Sport Uniguard นะครับ สองข้างเลย เหมือนกัน โดยรวมคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ คันนี้แต่งแบบทั่วไปสเปค สำหรับใครถูกใจอันไหนก็ลองไปสั่งซื้อกันได้ครับผม สำหรับ bike check วันนี้ก็สวัสดีครับผม